สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle Cat นะครับ เกม The Battle Cat เป็นเกมแมวต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเราไปรอเล่นกันเลยครับ ได้อะไรบ้าง อาหารแมว 30 มันมีอะไรพิเศษไหม พิเศษ เอ้ย ได้ตัวนี้เหรอ อ๋อ จะได้ตัวนี้โบนัส เป็นโบนัส ปุ๊บ เอ้ย อันนี้ไปแล้ว แล้วก็ ticket จะได้อันนี้ทุกวันเลยนะครับ ticket กล่องสมบัติ บัตร อาหารแมวอีก ชิ้นหนึ่ง เฮ้ย อะไรเดี๋ยว แล้วเป็นเกม วืบ ปัง แทนแทนแรด Ghost Gross Cat อ่ะ ปุ๊บ แค่นี้ มีแค่นี้นะครับ มีตู้อะไรใหม่ไหม เออ โห อุ๊ย ไม่เคยเห็น โห เป็นสีทองหมดเลย เฮ้ย โกลเด้น โกลเด้น โอ้โห โอ้โห เท่อะ อยากได้ 5% เองเหรอ น้อง ดีเจนแลก็ ตัวนี้เหรอ เฮ้ย น่ารัก อีโวเป็นแมว อยากได้อ่ะ แต่ อาหารมีไม่พอครับ อ่ะ ต่อสู้กันต่อ เอาแค่ นี่ก็พอ ตืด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  ตืด โอ้โห เดี๋ยวก่อน เฮ้ย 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 ตามไม่ทัน เอาไม่ทันแล้ว เดี๋ยวหยุด speed ก่อนหยุด speed หยุด speed โอ้ โหหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เลสยังมาอีก โอ้โห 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 เดี๋ยว
<laughs>
ดูกันไปละ วืบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อัปเกรดเงินอัปเกรดเงิน อัปเกรดเงิน ปุ๊บปุ๊บอ่ะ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  อ่ะโหโอ้โห เลสยังมาเลสยังมาคนจริงน่าจะเอาปลาตัวนี้มาแล้วเนี่ยรอปลาก่อน ปลามาแล้วครับปลามาแล้วใครอยากกินปลาทูบ้างครับ เร็วไปอ่ะมันเร็วไป เฮ้ยตัวคนเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้มาเลยครับอ้าว ยังไม่ทันทำอะไรเลย หยุด speed ก่อน โห วุบ วุบ 2,000เลยอ่ะ นี่ขนาดเลเวล7นะเนี่ย max แล้ว max แล้ว กดอะไรไม่ทันเลยครับตอนนี้ โอ้ เอาเดี๋ยวเก็บทูอะไร โอ้ อะไรอ่ะ แมวตัวใหม่เหรอครับแมว เอ้ยถั่ว เฮ้ยถั่ว เฮ้ยถั่ว น่ารัก อัปเกรดเลยอ่ะอัปเกรดได้แค่นี้ เฮ้ยน่ารักแล้วมีอะไรใหม่ อะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้คือ ยังไงอะ100อะไรเนี่ย มันคืออะไร เดี๋ยวเราขอดูหน่อย เป็นส่วนของอะไรอ่ะ มันนี่ไง สู้กับเลได้ เป็นถั่วแมว บรีนแคท ถั่วแมว เครมอันนี้ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง นี่ขอให้เป็น Uber Rare ได้ไหมแล้วราคาน้อยๆด้วยนะ โอ้ได้เป็นตัวนี้อ่ะ เปียงอ่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นตัวใหม่ ว่าเป็นตัวเก่า เป็นปืนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เท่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 ดี อยู่เป็นส่วนของอะไรอ่ะ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ส่วนตรงนี้สู้กับแบล็กได้ เป็นแมวคาร์บอยแคทกันอะไรเนี่ย วู้ อันนี้อะไร เฮ้ยมีอันนี้อยู่พอดีเลยลัคกี้ ภาษาญี่ปุ่นเหรอ ฮะ มันมีแมวอย่างนี้ด้วยเหรอ แมวตัวใหม่ซะด้วย เดี๋ยวนะ อยู่ส่วนของอะไรนะ นี่ เป็นส่วนของตัวเล็กเหรอ ฮะ ตัวเล็กแค่นี้สู้กับเลดได้ แล้วฟิชแคท เฮ้ย น่ารัก น่ารักดี โห มีเยอะมากเลยตรงนี้ไปสู้กันต่อ ไปสู้กันต่อเลย จริงน่าจะเอาคาร์บอยแคทมาด้วยนะเนี่ยโอ้ โหโห โอ้ย เริ่มมาก็มีหมูมาเลยครับ สู้ไม่ไหวอ่ะสู้ไม่ไหว โอ้เดี๋ยวเลื่อนมาก ตัวนี้เลื่อนมาก โอ้ คือมันต้องกดเร็วมากปึ๊บ งับไปงับเลย สู้ๆทุกคนสู้ๆ ทุกตัวสู้ๆสู้ๆให้หมดเลย โอ้โหยังจะมีเลสเข้ามาอีก ยังมีเลสเข้ามาอีก งำงำงำโอ้โห อัปเกรดหน่อยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ 2,100 แล้ว อ่ะ อันนี้มันดูเพิ่มเร็วหน่อย มันน้อยมากอ่ะ น้อยมาก ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่มีการสะทกสะท้านเลย ทำไมมันไม่มีการสะทกสะท้านเลยอ่ะ เลสไปแล้วครับตอนนี้ จะเอาตัวนี้อย่างเดียวเลยครับ ตัวนี้อ่ะมาเลยมาเลยเร็วๆไหม โอ้โห โอ้โห ตัวข้างหน้า บ้านพังหมดแล้ว นี่ยังไปไม่โอ้โห ลิงยังไม่ นี่โดนโดนโดนเลย โอ้โหโหโอ้โหโอ้โห น่ะตัวที่สอง ตัวที่สองเอาตัวสำรองมา ตัวสำรองยังมีตัวสำรองอยู่ อ่ะ ปุ๊บ ทุบเลย ทุบทุบปุ๊บ อ่ะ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  อ่ะอ่ะเริ่มเล่นง่ายขึ้นแล้ว แล้วคือ กดอะไรรัวๆเลย <laughs> กดรัวเลย โอ้โห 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 กดอะไรไม่ทันแล้วเฮ้ยผมกดอะไรไม่ทันเลยอ่ะ โอ้ ไม่ ไม่นะ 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 ผมกดอะไรไม่ทันเลยโอ้ย คือผมใช้อันนี้ไง speed up อ้าว จะกดเอาออกเลยเมื่อกี้ 7,900 XP แล้วเนี่ย เดี๋ยวตัวใหม่เละXP 8,000เองอ่ะ ได้ max ด้วย อยู่ๆได้มาทำไมก็ไม่รู้ ตัวนี้ <laughs> น่ารัก เอาตัวไหนดีอะครับ ทุกคน เอาตัวนี้ละกันนะครับ อ่ะ ขอโทษนะ ตัวนี้ ได้ cat in a box น่ารัก เดี๋ยวขอดูอันนั้นก่อน cat in a box cat in a box cat in a box อุ้ย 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 เดินเร็วนะเนี่ย เมื่อกี้ใช้ค้อนทุบนี่ค้อนทุบ ขอจัดใส่ตัวเลยนะครับ ไม่ใช่อัปเกรดสิ ออกก่อน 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 เอาเมื่อกี้เป็นตัว super rare ใช่ไหม750 750งั้น ก็เอามาแทนตัวนี้ อ่ะ มันเนี่ย โอเค ทุกคนก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย